เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกันในเกม GTA V Zombie นะครับ กลับมาอยู่กับผมวันนี้พลเอกประโยชน์จันทรุปราคา นะครับถ้าใครเคยดูแบบตอนเก่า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 ประมาณ ปีกว่าๆเกือบสองปีเนี่ยก็คือผมจะเคยเล่นตัวละครนี้นะครับนี่ก็อยากจะเล่น อยากจะเล่นตัวละครนี้ก็เลย เอามาเล่นกัน ซอมบี้มา บวกสิครับ อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งก่อน เดี๋ยวไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเคยได้เล่นไปนะครับ แล้วก็เพิ่งมานึกออกว่าอยากเล่น GTA Zombie นะครับดูคลิปเก่าๆแล้วอยากเล่นเออเราลืมทำไปเลยเอาละวันนี้เดี๋ยว นะครับก็มีฐานนี้เลยนะครับเป็นเอ่อโรงพักนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีแผนก็คือไปรับเพื่อน นะครับเอาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง จัดการ <laughs> ไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างก่อนนะครับซึ่งเราจะต้องเข้าไปเอา ปืนในปืนใน รถตำรวจข้างในนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีรถตำรวจหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ในตัวผมนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่หมัดเปล่าๆอันเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องหาอาวุธกันนะครับแล้วก็มาจัดการไอ้พวกนี้ เราจะหาอาวุธที่ไหนใกล้ๆมั้งวะเนี่ย โรงพักน่าจะมีของดีละมั้ง ไปไป ปีนไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วหาทางเข้านี่ไงทางเข้า มันจะเข้าตามมาไหมวะเฮ้ยซอมบี้ <laughs> กูต่อยซอมบี้แม่งเลย อุ้ยอุ้ยซอมบี้อยู่ในนี้ได้ไงอะ หลุดมาได้ยังไงครับ มากูวิ่งอะดิมึงมากูวิ่งครับ กระโดด ซอมบี้วิ่งเร็วชิบหาย นี่ข้างในนี้ก็ประมาณนี้นะครับรีวิวแบบเร็วๆมันตามเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ออกทางนี้ดีกว่า มาเลยนี่ <laughs> กระทืบไปเลย ตายแล้วโอเค อ่าเจอส้นตีนทหารเข้าไปเป็นยังไงครับ นี่ ส้นตีนทหารมาอีกแล้ว เราจะต้องหาอาวุธก่อนนะครับซึ่งก็ จะหาที่ไหนดีละวะ มีดเอ้ยเราคราฟมีดได้นี่หว่าลืมไปเลย นะครับเราจะ วัดเดี๋ยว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 อ่าเปิดประตูแล้วก็ขังซอมบี้ไว้ในนี้ก่อน ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ เรามาคราฟในส่วนของไนฟ์มีแล้วนี่ โอเคได้มาแล้วแล้วก็โมโลท็อป นะครับตามด้วยน้ำอาหาร ต้องใช้ไฟนี่หว่า แคมป์ไฟต้องวางข้างใน เราสามารถคราฟปืนสั้นได้ไหมเนี่ย ลืมไปบ้างบางส่วนนะครับ อันดับแรกนี่เราต้องหาอาหารก่อนเลย ฟึบเรียบร้อยหลอดลมคาตายซะ ไม่ตาย เฉย โหดอะไรเบอร์นี้ นี่ ตายไป โอเคเขาตายแล้วผมว่าผมต้องหนีดีกว่านะครับเพราะว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้เฮ้ย ด้านหลังตรงนี้มีประตูด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรา จะไปเอารถกันนะครับมันมีอยู่รถเอ่ออยู่คันหนึ่งนะครับเป็นรถเอ่อมอเตอร์ไซค์นะครับที่ผมได้ขโมยมา <laughs> ของใครไม่รู้ โอเครีบเข้าประตูดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ไกลนี้มี เหล่าผู้ก่อการร้ายประตูมันไม่เปิดให้วะ เฮ้ยฐานกูมีซอมบี้ได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาว่ะ มันอยู่ข้างๆนะครับต้องระวังให้ดี เออ จิก ประตูไม่ค่อยอยากจะเปิดให้เลย มันอยู่ข้างๆนี้ ทำไมมันไม่ยิงซอมบี้กันวะ โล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 ปุ้งก็ให้ อ้าวไอ้นี่พวกซอมบี้เหรอเอ้าหายไปไหนกันวะ เออ เจอรถมอเตอร์ไซค์ คือตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยเว้ย แม้แต่อาวุธสักชิ้น เราได้แต่ให้นิ้วกลางพวกซอมบี้ เท่านั้นเอง มันมีถังขยะขวางอยู่นี่ไงมันเลยช้า พวกเองเป็นอะไรกัน พวกเองเป็นอะไรกัน กรีดเหรอ กรีดร้องเหรอ เออ นี่แน่นี่แน่ เราไม่มีตังค์นะครับเราไม่สามารถถอยรถจากในโรงพักได้ ได้แค่ขับรถชนก็โอเคแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมันมีเอา airdrop ด้วยว่ะ ไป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  แล้วก็เราสามารถไปเอาน้ำมาได้นะครับ ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลยทันว่าไม่ทันเว้ย เสียดาย เดี๋ยวนะเหมือนว่าจะมีบ้านเราอยู่แถวนี้นะครับบ้านของแฟรงกินนั่นเอง ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าลองเข้าดูดิ ไม่ใช่ซอมบี้ตามเข้าบ้านกูมาละ น่าจะ ยัดปืนไว้ใต้หมอนสักอันนะเนี่ย ตอนนี้เราเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับเราจะไปที่ร้านค้าเลย ร้านค้าอยู่ข้างหลังนู่นเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ มันช่างได้บรรยากาศซอมบี้จริงๆเลยนี่ไง airdrop อยู่นี่ อ้าวไอ้พวกนั้นโดนซอมบี้กัด ทหารนะครับ Melee Weapon แล้วพวก Merryweather อ๋อปืนปืนปืน ฟึบโอ้โห มา มาสิวะ ชิบหายแล้วไม่จบไม่สิ้นนะครับ ไม่จบไม่สิ้น มาอีกแล้วซอมบี้วิ่งได้ ไม่จบไม่สิ้นกันเว้ย ใช้ประหยัดประหยัดนะครับ เราจะมายิงกราดเล่นๆไม่ได้ เนี่ย นัดแรกวืดไปได้อย่างไร โอเค ยังโชคดีนะครับที่มีปืน drop ให้เรา ปืนใจพวกทหารเมื่อกี้แหละ ร้องเหมือนจะโดนเชือดเลย ไป เออพยายามไม่บวกเท่าไหร่นะครับ จะเสียเลือดเสียเนื้อกันไปใหญ่ เออชนมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วว่ะ ท่าไม่ดีแล้วนะครับ มันจะมีอ่าไอ้พวก ผู้ก่อการร้ายนะครับ คอยกำราบเรา เราจะต้องจัดการมันก่อนเลยแล้วก็เราจะได้อาวุธจากมันด้วยนะครับ นี่แหละคือข้อดี เราจะแอบแอบ มันเห็นเราว่ะ ซอมบี้กัดมันเลย โดนไปเลย ไม่อยากใช้ให้เปลืองด้วย เหลือไว้ตัวหนึ่ง <laughs> มันมันตรงมาทางนี้เลยว่ะ ในเมื่อเขาตรงมาทางนี้นะครับ เราก็รออยู่แล้ว <laughs> อะไรของมันเฮ้ย เราต้องเก็บปืนก่อนเลย ปืนอยู่ไหนเอาไหมหมด สิบหกนัดเหรอ ก็ได้ ไม่ว่าเก่า เฮ้ยปืนมีแค่นี้จริงเหรอ อ๋อนี่ไงเราเก็บได้มาแล้วนะครับ โอเคเราจะไม่เสียเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ โอเคได้แล้วไป กลับไปที่ยานพาหนะของเรานะครับ เฮ้ยเราสามารถเอาเอารถคันนี้มาใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้อง save รถไว้นะครับกระจกแตก save โอเค นี่ ว่าแต่ AirDrop อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คืออาหารนะครับ ค่าการหิวน้ำของเรามันก็เริ่มร่อยหรอลงแล้ว โอเคไปไปไปเร็ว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  เร็ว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  เราจะใช้สูตรเดิมนะครับที่ผมจำได้ก็คือเราจะต้อง เฮ้ย ไม่ได้ปะ นี่แล้วมันจะหยิบได้ต่อ <laughs> มุกนี้ยังใช้ได้อยู่ ตอนนี้ซอมบี้สนใจไอ้พวกซากศพนะครับผมจะกด ไอ นะครับแล้วก็ดูในส่วนของแพ็กเกจฟู้ดอ่า กินเลย กินสักสองอัน โอเคได้น้ำมาด้วยนะครับถือว่าสุดยอด เฮ้ย airdrop จะหมดแล้วนี่หว่าลืม airdrop เลยกู แผนของเราก็จะใช้แบบเดิมนะครับก็คือรอให้ซอมบี้กินพวกมันไปก่อน ทันไหมเนี่ย ทันทีเถอะ รถแม่งก็ความเร็วได้ทีนี้เท่านี้แหละ น่าจะไม่ทันว่ะ นิดเดียวเองอะ อะไรแวะ มันจะต้องมีซากศพผมว่านะ มันต้องมีซากศพสิ ไม่มีศพสักศพเลยอะ มีแต่กล่องเปล่าๆลองรื้อดู ไม่ได้ไม่มี รถใช้ได้ไหมครับ โอ้โหเข้าท่า เซฟรถเลยอ่า เราจะใช้รถคันนี้แหละแล้วก็ ปิดประตูโอเคเราจะไปรับเพื่อนนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้มันคงจะเป็นแผนที่ดีที่สุด มาก่อนเลยเพื่อนอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไป บรรยากาศได้ว่ะบรรยากาศซอมบี้ อะไรวะ ไปขับไปเรื่อยๆนะครับ มันผมไม่แน่ใจว่าปืนมันจะ drop ตามตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ค้นหาเท่าไหร่ข้างหน้านี้เองนะครับเลี้ยวเลี้ยวซ้าย ก็จะเจอเรา สหายของข้า โอ้โหสหายของข้าเยอะเกินไปหรือเปล่า มันไปไหนนะ เราจะเอาคนที่มีปืนก่อนนะครับ มันเอาไปได้แค่ทีละสาม หนึ่งสองคนแล้วก็ เฮ้ยอะไรอะ ใครเป็นลมล้มพับวะ What เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย วุ่นวายแล้วนะครับ อ๋อคือถ้าเราไม่รีบเพิ่มเนี่ยมันเขาจะไอ้นี่กันเขาจะกระทืบมันเอง เฮ้ยเพื่อนกูตายเหรอ โอ้โหจบเลย มาเร็วเพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โห มาเร็วรีบขึ้นรถระวังด้วย เราจะใช้กระสุนเปลืองไม่ได้นะครับมันจำกัดจริงๆโอเคขึ้นรถทางสะดวกแล้วไป อ๋อกระจกกูแตกด้วยอ่ะ ไป เฮ้ยเรามีปืนใช้แล้วว่ะ <laughs> ให้นิ้วกลางเฉย อ๋อ airdrop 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 บวกกันอยู่นะครับ ผู้ก่อการร้ายกับอ่า airdrop เขาปะทะกันอยู่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอเคค่อยๆเข้าไปนะครับใจเย็นๆ ตายเรียบเลย <laughs> แม่งเห็นกูแล้ว ก็เอาสิวะ เปลืองหน่อยไม่เป็นไรหรอก โอเคหมดแล้วนะครับ ไล่เก็บปืนก่อนเลย ได้มาเอ่อสี่ปืนนะครับ เพื่อนเพื่อนกูหายไปไหนคนนึงเนี่ย น่าจะโดนซอมบี้กินไปแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่โดนได้ยังไงป้า ยิงให้มันตายสิวะ เออไปเร็ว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 ไป กลับบ้านกันดีกว่าไอ้หนุ่ม ได้เวลากลับบ้านแล้ว ขึ้นรถเลย ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปแต่งของในบ้านกันด้วยนะครับ บ้านเราอยู่ไหนเอ่ยดูซิ เฮ้ยมี airdrop อีกแล้ว <laughs> ขอไปหน่อยละกัน สักนิดสักสักนิดสักนิด ค่อยๆเข้าไปนะครับ ฟึบลบ เขาอยู่กันฝั่งนู้นว่ะ เจอตัวแล้ว เนียนๆไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตายสอง เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยมึง เชื่อเพื่อนกูตายหมดเลย <laughs> บ้าแล้วเพื่อนกูตาย กำลังยิงซอมบี้กันอยู่นะครับ เย้ยเย้ยเย้ย ตาย น่าจะแบบว่าแถมลูกกระสุนเลยเอ้ยเราสามารถคราฟโต๊ะได้นะครับ คราฟจากโต๊ะ workbench โอเค จบงานนะจ๊ะพี่จ๋า ได้มาหกไอเทมนะครับเฟิร์บอ่าโอ้โหนึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยได้เล่นกันในครั้งแรกๆรอเรือเรือชรัดเป็นไร <laughs> โอเค แพ็กเกจฟู้ดเลยนะครับ อ่าดูสิว่าเรามีโอ้โห เพียบเลย มีทั้ง ระเบิดนะครับ proximity mine เป็นระเบิดดักควายนั่นเองนะครับ เฮ้ยอีกแล้วอะ ไอ้ดอกอีกแล้ว เห็น <laughs> แล้วมันอยาก เดี๋ยวขอไป airdrop นี้แล้วก็เดี๋ยวไปรับเพื่อนเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะเน้นหาอาวุธหา อะไรที่ทำให้เราเอาตัวรอดไปก่อน เดี๋ยว เพียบเลย แย่ละขึ้นรถเร็ว แค่เราขึ้นรถมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ข้างหน้า ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ไปทันอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับพอตกค่ำเนี่ยมันจะทำให้ซอมบี้ของเราเนี่ย มันโหด <laughs> ซอมบี้ของเราด้วยนะ <laughs> ข้างหลังกูไม่เพียบเลย นี่ถ้าช้ากว่านี้นี่บอกเลยว่าแย่แน่ๆเลย เราจะลอบเข้าไปยังไงดีวะ ผมว่าเรานั่งในรถก่อนดีกว่า ชิวๆนะครับเฮ้ยเรามีปืนอันนี้อยู่นี่ ไอเนี่ยไมโคร เอส เอ็ม จี เข้าไปเรื่อยๆนะครับ บางทีกูก็เลื่อยเกินไป มันขึ้นได้ไหมว่าขึ้นข้างบนอะ กี่ตัวมีห้าตัว พร้อมจะลั่นทุกเมื่อ นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ยิงยางกูได้ด้วย option อะไรวะเนี่ย นี่ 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 โอ้ยมึงเข้าข้างหลังกู ได้ยังไง ไปครับ น่าจะหมดแล้ว ถือปืนนี้ไว้อุ่นใจนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค โอ้ โอ้มีคนบีบแตร ใครอะ Nothing found ถ้ามันขึ้น nothing found มากๆนี่ก็แสดงว่าของเราเริ่มจะเต็มแล้วนะครับ เราจะต้องรีบไปใช้เลย ไปเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนกันนะครับเย้ไป เราจะไปรับเพื่อนกันนะครับ รับคราวนี้เราจะรับทั้งหมดเลย คือเมื่อกี้ผมลืมไว้ว่ามันรับทั้งหมดได้ แล้วค่อยค่อยมาอะไรนะเอารถมารับทีหลัง ก็คือทำเป็นสองชุดนะครับก็คือชุดแรกก็คือเราจะขับไปส่งก่อน ดูว่ารอดไหมถ้ารอดเราจะกลับมารับอีกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรอด เอาแล้วครับตอนนี้นะครับช่วงเวลาแห่งกลางคืนนะครับซอมบี้ก็จะโหดมากๆซึ่งบอกเลยว่าแย่แล้วแหละ คิดว่าน่าจะได้แค่ชุดเดียวก็คือสามคนนะครับเพื่อนชุดแรกเข้าป่าว่ะ เพื่อนรอด้วย กำลังมารับ ให้ทุกคน ฟังฉันก่อนเซ่ ต้องช่วยมันยิงอีกกู ชิบหายแล้ว <laughs> กูดูทรงแล้วไม่เหลือใครเลย โอ้ยโอ้ยซอมบี้กระหน่ำเว้ยไปไปไปเพื่อน กูเสียดายวุฒิวะช่างแม่งเสียดายชีวิตก่อนมาแล้ว กลางคืนแล้วแม่งเหลืออยู่คนเดียว มาแล้ว อย่าหยุดวิ่งมาอย่าหยุด ไปแล้วเร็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 ว ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถ เร็วสิเจ๊ ดีมาก What เดี๋ยวเจ๊กูก็ไม่รอดเหรอ โอ้โห แย่เลย ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้เนี่ยเอาละครับเดี๋ยวผมว่าเราไปตั้งตัวที่ฐานก่อนดีกว่านะครับ ผมจะมาร์กไว้ก็คือจุดนี้นะครับ ไป โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฐานดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาถึงฐานแล้วนะครับเฮ้ยติดถังขยะ ตั้งตัวกันก่อนนะครับค่อยว่ากัน โอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดการในส่วนของแคมป์ไฟอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันขออภัยด้วยนะครับที่ ทำเพื่อนตาย แคมป์ไฟโอเคตั้งนี้เลย แล้วเราก็จะมาคราฟอาหารกันนะครับ โอเค ครับน้ำโอเคเรียบร้อย เราจะสร้างเป็น weapon crate แบบนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็จะเอาอาวุธต่างๆเก็บลงไปนะครับ give เหลือไว้ในตัวแค่ สามสี่ อย่างก็น่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยทุกครั้งเลย โอเคเพื่อนกูก็ตาย กูไม่ต้องเซฟเพื่อนหรอก <laughs> เศร้าใจ มีมีดมีไม้กอล์ฟนะครับไม้กอล์ฟผมได้ เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนไหม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างเต็นท์ข้างนอกกันนะครับ โอเคเต็นท์ของเราได้แล้ว หนวกหูมากเลยอะ เป็นอะไรที่หนวกหูมากเลยครับ เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับเกม GTA V Zombie นั่นเองนะครับกับฐานใหม่ของเราที่นี่เลยนะครับที่โรงพักที่นี่นี่เองนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับโอเคเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า